เห็นไหม ทุกคนไหวอยู่ปะวะ เบิ่งพริกทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ มาจ้าทุกคนมากินปลาหมึกนำกันเด้อจ้ะ มีปลาหมึกแล้วก็มีนี่ไงของเรา ก็คือมีแตง มีพริก มีหอมนะทุกคนมากินกับจ้ะ แล้วก็มีผักสลัดหอมนำจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะสุผู้สุคน เมนูนี้ก็คือบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ นี่ ชิ้นใหญ่เบิ่มๆเลย นี่ปลาหมึกของเฮาก็คือแบบ เห็นไหม มากินนำกันเลยจ้ะทุกคน เฮาก็สิลงมือเลยเนาะ ขออนุญาตกินก่อน เอ้ย น้ำจิ้มของเฮาอยู่นี่จ้ะทุกคน กินอิหยังก่อนวะ กินอันนี้ก่อนบ่ ครีมของอันนี้ก็มีอยู่ อือหือ อืม แซ่บทุกคน อือหือ แบบ อือหือ เบิ่งทุกคนปลาหมึกเฮาแบบตัวใหญ่แฮง ขอแบบเป็นตัวกัดสักรอบ โอ้ใหญ่แฮงทุกคนไหวอยู่ปะวะ เต็มปากเลยนะ มันมีกรรไกรมาตัดเนาะ คือแบบ อืม อืม ลอง อือหือ อืม เบิ่งพริกทุกคน อือหือ โคตรเผ็ดเลย อืม จนกว่า ฟินแฮง อันนี้ปากมันเอาออก มา หนวด อืม แซ่บแฮงทุกคน แฮงแฮง อือหือ โอ๊ย เจ็บมาก เมนูนี้ก็โคตรแซ่บเลยทุกคนนะ คือแบบ แซ่บแฮง หาบอนวางถ้วยชามเขาก่อน คือแบบ ปลาหมึกตัวใหญ่แฮง เอาไม้ออกก่อน เดี๋ยวสิลองกัดเป็นโตให้ ทุกคนได้กินนำกันเด้อจ้ะ มาจ้ะทุกคน สิกินเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ เต็มปากเลยทุกคน คนเขาปากหน่อยเนาะปลาหมึกก็ตัวใหญ่ ไข่เต็มท้องเลย อือหือ อือหืออืม อืม เฮาสิตัดเนาะวันนี้ อื้อหือ เบิ่งทุกคน ไข่ปลาหมึก แบบนี้ ตัด ตอนใหญ่โพดกินบ่ไหวเด้อ โคตรแซ่บเลย อืม อืม อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แซ่บแฮง อื้อหือ ฟินมาก อร่อยมาก แซ่บหลายทุกคนเอ้ย ไปหากินกันเด้อจ้ะ ตัดตอนบ่ใหญ่ปานใด สิบ่ลมปาก ปากน้อยๆหนึ่ง อื้อหือ ไข่ปลาหมึก อืม อืม อื้อหือ แซ่บแฮง แซ่บคนนี้หาอยู่ใส่มีพี่น้อง ก็สิจบคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ ขอแรง ขอแรงบันดาลใจจากพี่ๆน้องๆด้วยจ้ะ จากพ่อๆแม่ๆ ถ้าผู้ใดรับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขด้วยจ้ะ ขอให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีจ้ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย